นี่ สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะ มื้อนี้กะเป็นเมนูคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดกับข้าวเที่ยงเนาะ เบิ่งอากาศว่ามันร้อนส่ำใดพี่น้อง นี่กะเที่ยงสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะมื้อนี้ก็คือ อ่อมเอี่ยนพี่น้อง กะสิอ่อมเอี่ยนให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แล้วก็ให้พี่น้องเบิ่งวิธีคั่วเอี่ยน นี่ก็ใส่หัวสิไคร้เนาะ ข้อยก็เก็บมาแหละ ไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องว่าเฮ็ดจั่งใดมื้อนี้ก็อยู่คนเดียวเนาะ แล้วก็แม่ก็ไปเพลเนาะ ไปจังหันจังเพลนั่นแหละเนาะพี่น้อง แล้วก็น้องชายก็แล่นเรือ น้องชายบ่สุกก็บ่อยู่เนาะ ไปปากเซ อีพ่อก็ไปร่วมเนาะ ข้อยก็อยู่เรือนผู้เดียวเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิถ่ายคนเดียวบ่รู้สิเป็นจั่งใดเนาะ กะนี่เด้เอี่ยนพี่น้อง มีเอี่ยนสองโตเนาะ เด้ เฮาซื้อมาแหละ ซื้อมาแต่เขามาขายนี่แหละเนาะ เขาใส่ได้เขาก็มาขายนำบ้านนี่แหละ เขาหลอกขาย แล้วก็ขั้นตอนแรกก็ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็สิค้างหม้อน้ำก่อนเนาะ ขั้นตอนแรกค้างหม้อน้ำบ่ แป๊บแป๊บสิคั่วข้าวเบื่อเหลืองก่อนเนาะพี่น้อง แป๊บหนึ่งเนาะ คั่วข้าวสารน่ะนะ เอาข้าวเหนียวมาคั่ว ขั้นตอนแรกก็คั่วข้าวเบื่อเหลืองก่อนเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวหั้นแหละเนาะ เราก็มาคั่วข้าวเบื่อ คั่วจนมันให้มันเหลืองๆเนาะ เอิ้นข้าวเบื่อเหลือง บ่มีคนถ่ายให้เนาะพี่น้อง ก็ถ่าเบิ่งตอน ตอนมันสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวขอตัวคั่วก่อน แล้วแหละพี่น้อง นี่ก็ได้ข้าวเบื่อเหลืองเนาะ ตำแล้วก็เอาหมักพริกกับหัวสิงไคเนาะ ตำรวมเข้ากัน ตำไปเรื่อยๆให้มันแหลกแล้วแล้วเนาะพี่น้อง ก็เอาใส่เนาะ หม้อเราก็ค้างแล้วเนาะ ขั้นตอนแรกก็คือค้างหม้อก่อนเนาะ ตักใส่ พี่น้องเอ้ย ข้าวคั่วยามเที่ยง เบิ่งเอาว่ามันร้อนส่ำใดเนาะพี่น้อง <laughs> ร้อนขนาด นี่ข้าวคั่วเราได้แล้ว ใส่ลงไปเลยแต่ว่ามันก็สิได้โพดเนาะ เราก็สิบ่ใส่เบิด ใส่น้อยหนึ่ง อืม นี่มันก็สิเป็นสีจั่งซี้ แล้วก็เอาปลาแดกลงเนาะบัดนี้ปลาแดกเรานี่ล่ะ เอาปลาแดกลงก่อนพี่น้อง เอาลงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เราก็สิคั่วเอี่ยนเนาะบัดนี้ รอให้น้ำพดไปเรื่อยๆ แบต แบตสิหมดแล้ว แบตสิหมดแล้ว นี่พี่น้อง บ่มีคนถ่ายให้เนาะ บ่รู้ว่าสิเห็นหรือบ่ สิตั้งกล้องไว้ ซุบเอี่ยนเราก็มีสองโตพี่น้อง นี่ ต้องถ่ายกลางเว็นเนาะพี่น้อง แบบว่าถ่ายตอนกลางคืนก็มันมืดหั้นนะ แล้วก็ โกโปรไฟมื้อนั้นคลิปนั้นที่มันมืดนั้น เพราะว่าไฟมันเบิดเนาะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เพราะว่าไฟมันบ่สว่าง ขั้นตอนการเฮ็ดเอี่ยนก็คือใบสิงไคเนาะพี่น้อง เราก็มาเอามาเฮ็ดแบบว่า เอามารูดมันนี่นะ นี่ รูดจั่งซี้เนาะ ให้ ให้ ให้มันมันเบิดหั้นนะ ให้ความเหนียวมันออกหั้นนะพี่น้อง ข้อยก็บ่เคยเฮ็ดดอกเนาะแต่ว่าข้อยเห็นน้องเฮ็ดแนวนี้น้องบอกว่าเฮ็ดแนวนี้เนาะเป็นครั้งแรกของข้อยเนาะพี่น้องที่สิเฮ็ดเอี้ยนข้อยก็บ่เคยเฮ็ดเอี้ยนจักเทื่อแล้วก็แต่กี้แม่เลาก็บ่เคยเฮ็ดสู่กินหั้นนะมื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็เฮ็ดให้แม่กินเนาะแต่ข้อยว่าเอี้ยนมันแซ่บเดะข้อยเคยกินเนาะมันก็คล้ายๆว่าปลารสหั้นแหละคล้ายๆปลากระดูดไปจนมันให้มันเหนียวๆมันออกเนาะพี่น้องเพราะเอี้ยนมันสิมีความเหนียวในโตของมันเนาะนี่มันก็เกลี้ยงพี่น้องมันก็เบิดมันก็เกลี้ยงเนาะล้างให้สะอาดเนาะพี่น้องแล้วก็เอาขี้มันออกบัดนี้แล้วเดี๋ยวเราสิใส่ขี้มันออกเนาะพี่น้องก็เอาเคียงบ่ฮู้สิเห็นหรือบ่เนาะนี่พี่น้องเดี๋ยวนะเอียนสองตัวแล้วก็สิเอาขี้มันออกนี่ก็คั่วแล้วเด้อพี่น้องนี่เฮาก็น้ำเฮาก็พดเทิงเติบไปเนาะก็สิเอาปลาใส่ปลาลงเลยอืมบ่ฮู้น้ำไหลหรือบ่เนาะ <laughs> ก็รอบ่ฮู้ว่าปลาเอี้ยนนี่มันสิเปื่อยช้าหรือเปื่อยไวเนาะก็เป็นครั้งแรกที่ข้อยสิเฮ็ดเนาะใส่ขี้เรียบร้อยพี่น้องเด้บ่ฮู้ว่าเขาใส่ขี้หรือบ่เนาะเอี้ยน แต่ข้อยใส่ขี้เนาะแล้วก็สิเตรียมผักเนาะพี่น้องบัดนี้ผักขาดกับหมักแข้งเนาะพี่น้องเตรียมล้างก่อนล้างแล้วแล้วพี่น้องก็สิเอาหมักแข้งลงเนาะเพราะว่าหมักแข้งมันสุกถึงเอาแข้งลงก่อนนี่น้ำหลายโพดบ่จักพี่น้องหมักแข้งก็น้อยเดียวเนาะ <laughs> ซื้อมาน้อยสงสัยน้ำหลายโพดเนาะสิตักน้ำออกอีก ปลาก็เริ่มเปื่อยแล้วพี่น้อง ก็สิเปื่อยแล้วเนาะส่ำนี้เนาะ นี่รอให้มัน มาแข็งสุกแล้วก็สิเอา ผักขาดลงเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่ผัก ผักอีตูบ่มีพี่น้อง ใส่ผักขะแยงคือเก่าเฮาเนาะ ฮ้อนได้พี่น้องเอ้ย จังฮ้อนได้ฮ้อนดี ฮ้อนแบบ ฮ้อนขนาดเลยแหละ เนาะ ก็สิไปเก็บผักขะแยงก่อนเนาะ เฮาก็สิค้างไว้นี่ พี่น้อง ผักขะแยงเฮาก็บ่มีอยู่ตู้ ไปเก็บอยู่หม้องเฮาปลูกไว้คือเก่า ไปเก็บก่อนพี่น้อง เก็บมาแล้วพี่น้อง นี่มันก็เริ่มสุกแล้วเนาะ ก็สิเอาผักขาดลง นี่ผักขาด มะเขือใหญ่ๆก็บ่มีเนาะพี่น้อง เพราะว่า บ่ได้ซื้อมะเขือมามื้อนั้น ไปก็ ไปเซก็ลงซื้อ คือจั่งว่าซื้อแต่นะก็ลงหั้นนะ อืม หอมๆพี่น้อง หอม โอ้ เอี่ยนเปื่อยได้พี่น้อง เปื่อยแห้งละ อ่อมเอี่ยน กะ ค่อยฮอด หนึ่งพันซับแล้วเนาะเอ้ย หนึ่งหมื่นซับแล้วพี่น้องก็ดีใจได้หลาย ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจเนาะ ก็ดีใจหลาย <laughs> ดีใจ ดีใจนั่นแหละเนาะ แล้วก็ขอบใจน้องเนาะ ถ้าบ่มีน้องก็บ่มีวันนี้คือเก่าเนาะพี่น้อง น้องสุก บ่าวลาวอินดี้เนาะพี่น้อง พวกนี้เฮือ <laughs> ฮ้อนขนาดพี่น้อง ฮ้อนแบบ ฮ้อนอะดี <laughs> มันยามเพลเนาะพี่น้อง นี่เฮาก็สิสุกละ ฮ้อนแห้ง เฮ็ดกลางคืนก็มันก็มืดแน่เนาะ ก็เลยเฮ็ดกลางเว็นแหน่มื้อนี้ ให้พี่น้องเบิ่ง แจ้งๆเนาะ แล้วก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์ให้เบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้อยก็เบิ่งแยงเจ้าของอยู่เนาะ เบิ่งแยงลูกในท้องน้อยๆนี่ล่ะ ก็กินนมซุมื้อ แล้วก็กินไข่เนาะ ไข่ต้มข้อยก็กินเนาะพี่น้อง กินนมกินไข่กินผัก เท่าที่เรามีนี่แหละเนาะพี่น้อง ก็ไข่เราก็ซื้อมาไว้เนาะ พอได้กินซุมื้อนะ บางทีก็มื้อละหน่วย บางทีก็มื้อละสองหน่วยเนาะพี่น้อง นี่มันก็สิสุกแล้วเนาะพี่น้อง เราก็สิกลับมาหาเมนูเราคือเก่าเนาะ เอาผักขะแยงลง เอาลงเลยพี่น้อง อยู่ผู้เดียวมื้อนี้ ถ้ามีผักอีตู่นี่ก็แฮ่งแซ่บเนาะ เพราะว่าผักอีตู่เราบ่มี บ้านหม้องนั้นก็เลยบ่เกิดซ้ำพี่น้อง เอาในมันมา บ่ทันเกิดบ่หรือว่าแนวใด อืม แซ่บ แซ่บได้พี่น้อง ข้อยก็สิปรุงเนาะ สิปรุงบัดนี้เนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูอิหยัง
อ๋อมเอี่ยน
อ่อมเอียนโอ้แนวมักเลยนี่พี่น้อง
แม่นบ่
<laughs> แนวมักจักผู้ใดเคยกินนี่เด้อบ่าวน้อยสิกินให้เบิ่งเด้ออ่อมเอียน อืมครับอืมอ๋อ
มีกอก
<laughs>
อันนี้มันผัดหมู
อ๋อมาแม่มึง
กอหมู
โอ้
ตัวนี้อ๋อมเอี่ยน
อืม
แซ่บพี่น้องข้อยก็กิน
กินอ่อมเอียนอีกก็เด้อพี่น้อง
น้อยกินให้ เอฟ ซี เบิ่งคำหนึ่ง
<laughs>
ไอ้น้อยบ่กินเอี่ยนเพิ่นบ่เคยกิน
อืม
แต่ก็อีแม่บ่เคยเฮ็ดให้กินเนาะ มันก็บ่เคยกิน เอาว่าหาคำโอะโอะให้ เอฟ ซี เบิ่ง
มันจะเป็นหยัง นี่
เออคือปลาหั่นแหละ
ใส่บักเขือบักแขะง่ายๆลูก
อืม
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ตอนเอียนเนี่ย <laughs> อาหารบ่เด้
นี่เป็นหยังบ่นี่ก็คือปลารสหั่นแหละ
เฮ้ย อ่ะใส่ผักกระแยงหลายๆเว้ย
เจ้าเคยกินปลารสบ่
หนาคือเอียนครับบ่กินเอียนเนาะเฮาก็เด้
เออ
<laughs> หวาน อืม
แซ่บบ่
เขาก็เอากระดูกมันออกอะ อืม
เป็นจั่งใดเอาความจริงคือปลารสบ่หรือคาวคาวอยู่บ่ มันเป็นกินจั่งใด
มีความ นั่นก็คือปลารสนั่นแหละ
คล้ายๆปลารส
อืม
อันนี้ฮะ แม่นนั่นแหละ
แต่ข่อยแนมเบิ่งสีสันมันมันบ่เป็นตาเนาะ
บ่เป็นตากินบ่เป็นตาแซ่บ
บ่ บ่มักหนังเนาะนะ
บ่
อืม
อืมมันก็คือปลารสเราเคยกินอยู่
อืม
แซ่บๆพี่น้อง
อืม อืม ไข่กว่าตัวนี้อยู่แล้ว
อันนี้ฮะ
ไข่กว่าออม
ไก่กว่าหมู
<laughs> ไข่กว่าผัดหมู
กว่าหมู
กว่าหมูจ้ะ
กินก่อนพี่น้องหิวข้าวเที่ยงนะ
อืม
คำเสมอแล้วพี่น้อง อ๋อมเอียนเฮาแล้วแหละ ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวตำข้าวเหมา อยู่บ้านเฮาอยู่บ้านอยู่เรือนข้อยมีครกหม้องเนาะพี่น้อง ก็สิมีคนมาตำข้าวเหมา ครับ
กินนะว่าจะแม่หอม
งามได้เนาะนี่
อืม แล้ว
นี่พี่น้องข้าวเหมาตำเอง นี่ อีแม่บ่ได้เฮ็ดเด้ออีแม่เฮ็ดแต่ เขาบ่ เราบ่มีคนตำอะนะก็เลย มาซอย อู้พี่น้องเนาะ แล้วก็ผัดเนาะ
มันตำค่อยแน่แล้วกันนักเนี่ยต่อยกันเสีย
เพื่อสิได้กิน บ่แม่นง่าย ตำ เพิ่นมาผัดข้าวเหมา อืม พอดีงาม
อืม ดูดีว่ะ เอาไปเอามาจะแก่ไปใช่ไหม
อืม
แต่พวกเคี้ยวของเขาเขาแก่
เนาะ
เขาแก่แล้วเนี่ย
บ่
จะพูดว่าเออเอาเลยเอาเลย
เออแม่นแหละมีแก่มีอ่อน
เอามาอันนั้น เอามาอันนั้นใส่หน้าเอาขวดใส่หน้าเอา มันก็เป็นข้าวเหมาโวเคี้ยว
เนาะ
ข้าวเหมาอ่อนเคี้ยวเขาได้มันดอง
นี่ผัดข้าวข้อยก็ผัดบ่เป็นดอกพี่น้อง
อันนั้นดูละอันนั้น ท่านโมเมนรุ่นพัดเป็นอดีต
ผัดมีมีแต่ข้าวออกหั้นแหละ
ยังบ่จักเอาเบิ่งคันมาเวนแน่นเอากระลงไหมกูแน่นฮะ น้อยโอ้ยบ่จักกระลง
กระด้งเนาะเขาเอิ้นกระด้ง
กระลงก็บ่จักไม้คาดก็บ่จักน้องเด็กน้อยกูมือกระลงนี่นี่กระลง
เออ
พัดเขา
ไม่ค้านเห็นนะเนาะไม่ค้านนะเนาะบ่ได้เฮ็ดไว้
ไปคันไหน
คันดาวก็บ่จัก
ไม้คันดาวจะจักอยู่ว่าไม้คันดาว
หามั่งจักบ่
รู้จัก
นี่บ่จัก
ไม่คันลาวขามั่งเนาะ
อืม
ขาตั้งอะนะ ขาตั้งหาบเข่านะ
เออเอาเอาไม้คันดาวใส่เฮาก็อันนั้นเสียบเขา
เออ หาบเข่าตอนนะ งามงาม นี่หอมหอมพี่น้อง เป็นตากิน แต่ว่าเขามันแก่แน่เนาะ มันก็สิบ่เขียวงามปานใด มันมีมีดแก่มีดอ่อนนี่แหละพี่น้อง ปนกัน นี่ บรรยากาศบ้านเฮา บ้านเฮาก็อยู่จั่งซี้ล่ะ เท่านี้เด่น เด่นผู้เดียวเพิ่น สบายดี เอฟ ซี เนี่ย อะ สบายดีพี่ เอฟ ซี นะ สบายดีป่าลูกเนี่ย สบายดีป่าลุงบ่าวเบิ้ง
เอาดีฟาดู
เออพบกับไผ
เอาอมนิวนี่นะ
พบกับนิวเด้อ ป่าลุงสบายดีอยู่บ่ นิวคิดฮอดเด้อบ่าวเบิ้งนะ บ่าวเบิ้ง บ่าวเบิ้ง บ่าวเป็นอยู่บ่ คือเด่นผู้เดียวเลิกโรงเรียนแล้วบ่นี่ เลิกโรงเรียนแล้ว
ชี
อืม
จีใจใจ
ขั้นแขว สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจช่องชาวลาวเว้าไทยแหน่เด้อ อ๋อมเอียนเฮาเนาะก็มีแต่ข้อยกิน <laughs> กับน้อง เมียเราก็บ่กินเราบ่เคยกินเอียน สิบ๊ายบายพี่น้องไปเด้อ บ๊ายบาย